พี่น้องชาวปีฉลูครับในหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเส้นทางของ The Sun เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชัชวาลผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคแล้วก็ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและมีเส้นทางของจักรพรรดินีจะมีความมั่นคงสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยอย่างเต็มที่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีฉลูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนปีฉลูในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาวิเคราะห์เจาะรายละเอียดกันว่า งานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตในช่วง หกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีจุดเด่นมีจุดอะไรที่ควรระวังนะครับ ทิศทางชีวิต ก็บอกเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดี เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สร้างแรงบันดาลใจได้นะครับก็ พอเป็นแนวทาง เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวปีฉลูในหกเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามา เริ่มต้นจาก เรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานการดำเนินชีวิต จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Hermit นะครับ Hermit เป็นเส้นทางที่ดีในการที่ชาวรา ชาวปีฉลูนะครับ จะ มีอนาคตสดใสขึ้น ท่านอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้นะครับในช่วงนี้เวลานี้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และมีโอกาสที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขในข้อผิดพลาด บางคนก็อาจจะสนใจ ศึกษาธรรมะสนใจเรื่องของการสร้างบุญกุศล แล้วก็พัฒนาจิตใจตัวเอง ก็จะเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ชีวิตของตัวท่านด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือโอกาสดีในการที่ท่านจะได้พบแสงสว่าง พบทางเคลื่อนไหวพบทางเดินที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ท่านมีโอกาสจะผ่านอุปสรรคผ่านมรสุม แล้วก็มี ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำมีผู้อุปถัมภ์ แล้วก็มีเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านได้รับกับความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็น The Sun สุดยอดนะครับในเส้นทางของการงาน ท่านจะเด่นขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานนะครับในช่วง หก เดือนสุดท้ายนี้นะครับท่านที่ทำงานเป็น ใน เครื่องแบบนะครับเป็น งานข้าราชการงานประจำ มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งใหม่สำคัญสำคัญมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองขึ้น มีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ กระจรกระจายไปไกล มีคนยอมรับ มีสิ่งดีๆตามมานะครับหรือว่าถ้าท่านทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระนะครับ ท่านก็จะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่างานของท่านก็จะดีขึ้นตามไปด้วย มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็นหกไม้เท้า ยังต่อเนื่องกันนะครับเรามาพิจารณาต่อเนื่องว่าการงานของท่านก็จะมีโอกาสด้านอื่นตามมาด้วย สำหรับคนอยากจะเริ่มต้นงานใหม่การสมัครงานการสอบการสัมภาษณ์งาน มีผลเป็นที่น่าพอใจนะครับผลประกาศออกมาในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับจะได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยระดับคนทำงานประจำก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามีอาชีพที่ก้าวหน้ามั่นคงขึ้นหรือว่าท่านอยากจะสร้างอาชีพส่วนตัวนะครับท่านก็มีโอกาสที่ดีตามมาด้วยนะครับนี่คือแบบแผนการดำเนินชีวิตและก็หน้าที่การงานที่จะเข้ามาในช่วงหกเดือนสุดท้ายปีของคนที่เกิดในปีฉลูนะครับ ต่อมานะครับเราจะมา ดูเรื่องที่สองคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรมีอะไรที่อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับอันนี้เป็นจุดของการเปลี่ยนแปลง การเงินพี่น้องชาวปีฉลูในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้เริ่มดีขึ้น มีความเคลื่อนไหวของการเงินมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้รอเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับนี่คือลักษณะของความเป็นไปทั่วๆนะครับก็จะมีความเคลื่อนไหวมีเงินเข้าเงินออกมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เข้ามานะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะบริหารการเงินอย่างไรให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น The Moon นะครับอันนี้เป็นเรื่องของสภาพจิตใจ บางอย่างนะครับท่านอาจจะตกอยู่ในภวังค์สับสนในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับในช่วงเวลาหกเดือนต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ต้องพินิจพิเคราะห์ ดีๆนะครับรอเวลารอจังหวะที่ดีๆอย่าบุ่มบามในการตัดสินใจอะไรโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากเกินไปนะครับศึกษาดีๆในการที่จะทำธุรกิจศึกษาดีๆในการที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามเป็นสี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยคือการรอนะครับการรอเกี่ยวกับ การเงินเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึกความต้องการนะครับบางทีนะครับเราอาจจะตั้งเป้าหมายไว้สูงๆแต่เวลาได้รับอาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับอันนี้ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับขึ้นอยู่กับจิตใจด้วย คือจริงๆแล้วคำว่าพอของคนเรามันแตกต่างกันนะครับท่านอาจจะตกอยู่ในสภาพนั้น ซึ่งเราอาจจะได้รับมาไม่น้อยแต่ว่ามันมีคำว่าพอไม่ ตรงเท่าไหร่นักนะครับท่านอาจจะต้องการสูงแต่ว่าสิ่งที่ได้มาอาจจะอยู่ขนาดนี้นะครับก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจได้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของสถานะการเงินจึงอยู่กับเหตุการณ์ภายในจิตใจด้วยนะครับคำว่าต้องการคำว่าพอคำว่าสมหวังผิดหวังมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับบางคนได้ แสนอยากได้ล้านบางคนมีล้านอยากได้สิบล้านยี่สิบล้านมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยภายในใจด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สามคือ เรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เด็กถือ เหรียญนะครับเลขถือเหรียญคือบรรยากาศครอบครัวลูกหลานบริวาร ทรัพย์สินรายได้ความเข้าใจความพอใจเติมเต็มเข้ามานะครับจะมีบรรยากาศของความสนุกสนานครอบครัวอบอุ่นลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง มีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีกิจกรรมเสริมเข้ามาในช่วง หก เดือนนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีนะครับมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นมีงานต่างๆเข้ามามีคนมาร่วมงานกันเยอะๆก็จะเกิดความสุขความภาคภูมิใจภายในครอบครัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชาถ้วยนะครับท่านอาจจะรู้สึกมีความสับสนในบางเรื่องบางอย่างบางเวียงนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของเวลารอคอยการที่จะมาเติมเต็มภายในใจของท่านนะครับเหมือนกับว่าท่านอายุมากขึ้นสูงวัยมากขึ้นอาจจะอยู่ท่ามกลาง ความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นก็เป็นช่วงเวลานะครับเพราะว่าพื้นฐานด้านอื่นๆท่านเด่นขึ้นมีงานมีการเงินที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นสถานะทางด้านจิตใจอาจจะวังเวงนิดหนึ่งแต่รอจังหวะที่จะเติมเต็มท่านมีโอกาสในการที่จะ ได้รับความสมหวังทางด้านจิตใจเพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาก็ อาจจะเกิดความรู้สึกที่มัน ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยก็คือเรื่องของโอกาสดี ในการที่ชาวปีฉลูนะครับที่จะผ่านมรสุมชีวิต อาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับครอบครัวความรักหรือว่าไม่เข้าใจขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีท่านมีโอกาสดี ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวความรักคนอกหักคนไม่มีความรักก็อาจจะลงเอยด้วยคำว่าสมหวัง มีจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นมีอนาคตที่ดีขึ้นมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเปลี่ยนแปลงได้และก็ก้าวสู่ความเข้าใจที่ดีได้มีความรักรออยู่ข้างหน้านะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องทิศทางแนวทางชีวิตเรื่องโอกาส สำหรับชาวปีฉลูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ จักรพรรดินีนะครับนี่คือความ ความสมบูรณ์มากนะครับดวงของท่านจะมีความมั่นคง สุภาพสตรีชาวปีฉลูสมหวัง มั่นคงรับเงินจำนวนมากความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นจุดเด่นที่สำคัญนะครับท่านจะมีงานมีความมั่นคงมีความร่ำรวยมีความรักที่สมบูรณ์นะครับนี่คือโอกาสแนวทางของท่านนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของโอกาสแนวทางหรือว่าข้อแนะนำด้วยนะครับเป็นสี่ไม้เท้านี่คือโอกาสที่ตามมานะครับเรื่องงานดีขึ้นใครที่รองานนะครับมีโอกาสจะได้งานทำในช่วงท้ายปี นะครับมีโอกาสได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงการงานหรือว่าเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงขึ้นรอเงินนะครับมีโอกาสได้รับเงินด้วยนะครับมีความเคลื่อนไหวที่ดีของการเงินรายรับรายได้หมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอย นี่ก็โอกาสดีนะครับรอความรักก็จะสมหวังนะครับเป็นการก้าวสู่จุดที่จะมีความมั่นคงทีละจังหวะทีละขั้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับในทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นหกเหรียญนะครับอันนี้เรื่องของรายจ่าย มีเงินใช้จ่ายเยอะนะครับได้รับเงินใช้จ่ายใจสปอร์ตแบ่งปันช่วยเหลือสร้างบุญสร้างกุศล เป็นเงินสะพัดมากนะครับในช่วงหกเดือนสุดท้ายนี้นะครับก็เตรียมนะครับรับเงินใช้จ่ายเงินบริหารการเงินดีๆนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามสำหรับเป็นการให้แนวทางการพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวปีฉลูนะครับเป็นอัศวินดาบ มีการเดินทางนะครับเราไม่ได้พูดถึงการเดินทางอาจมีการเปลี่ยนแปลงการงานมีการเดินทางย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับอาจจะเดินทางไกลๆเปลี่ยนตำแหน่งงานไปไกลๆหรือว่ามีเรื่องของการงานต้องสะสางคือภาพรวมชีวิตแล้วนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดไม่ได้หยุดนิ่งนะครับใครที่ไม่มีงานทำก็จะได้เริ่มงานนะครับใครที่รอโอกาสก็จะเริ่มได้โอกาส เปลี่ยนแปลงงานได้งานแล้วก็ชีวิตก็จะมีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีฉลู ในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคือตั้งแต่กรกฎาคมจนถึง ธันวาคมนะครับท่านก็จะมีงานที่ดีขึ้นมีโอกาสมีความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมด้วย มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นที่น่าพอใจมาก ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับมีความรุ่งเรืองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งด้วยนะครับเส้นทางการเงินก็จะเชื่อมโยงมาจากการงานรายรับรายได้เริ่มมีการหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าบางทีท่านอาจจะมีความรู้สึก บ้างนะครับเกี่ยวกับการรอคอยเกี่ยวกับอะไรบางอย่างซึ่งมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ว่าจะพอใจว่าจะมีความกังวลอะไรตรงจุดนี้หรือเปล่านะครับบางคนก็ได้รับแล้วแต่ว่าไม่พอใจก็เกิดความเครียดได้นะครับซึ่งความจริงก็คือการเงินจะเริ่มดีขึ้นหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งโอกาสต่อไปนะครับซึ่งจะพูดถึงในเวลาต่อไปนะครับส่วนเรื่องประเด็นความรักท่านอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจอยู่บ้างในเรื่องบางเรื่องนะครับแต่ว่า บรรยากาศจะดีขึ้นการรอคอยความรักจะสมหวังคนที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกี่ยวความรักก็จะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้มีเส้นทางความรักที่สดใสขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีงานมีกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความสำเร็จรออยู่มีความสมบูรณ์พูนสุขรออยู่นะครับส่วนโอกาสดีมากท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายในเส้นทางของการงานการเงินความรักรับเงินจำนวนมากมีโอกาสได้รับเงินล้านนะครับมีโอกาสดีไม่ว่าจะมาจากโชคลาภมาจากชีวิตการงานมาจากค่าตอบแทนมาจากกิจกรรมอื่นใดรวมทั้งมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะครับงานเด่นเงินดีความรักลงตัวสมหวังมั่นคงสุดๆนะครับพี่น้องชาวปีฉลูครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวปีฉลูในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีคือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและการแก้ไขนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวปีฉลูทุกท่าน จงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเหมือนกับคำพยากรณ์นะครับร่ำรวยมั่นคงร่ำสมหวังมีความรักมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ